สนมแพทย์คลั่งเลือดตอนที่8เรื่องวันนี้ทำให้ข้าล้มลุกคลุกคลานมามากเลย มามาก เซียงหมิง ช่วยเตรียมน้ำให้ข้าอาบหน่อย เจ้าค่ะ เซียงหมิงจะเตรียมให้คุณหนูเจ้าค่ะ อาบน้ำแล้วรีบเข้านอนตื่นมาจะได้สวยๆ แต่กลิ่นตัวนี่ ฉันต้องรีบขจัดพิษหน่อยแล้วสิ เซียงหมิง น้ำพอแล้วละ เจ้าออกไปก่อนเถอะ เอ๊ะ วันนี้ไม่ต้องให้เซียงหมิงปฏิบัติอาบน้ำรึเจ้าคะ ไม่ต้องหรอก ข้าอาบเองได้ เจ้ารีบไปพักผ่อนเถอะ อาบน้ำยังต้องมีคนคอยปฏิบัติอีกเหรอ คุณหนูสมัยโบราณช่างมีชีวิตที่เพลิดเพลินจริงๆ ให้ตายสิ นึกไม่ถึงเลยว่าที่งานเลี้ยงวันนี้จะถูกคนจงใจวางยาปลุกกำหนัด เดิมทีข้าต้องการมาที่จวนแม่ทัพเพื่อแอบตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้ถูกคัดเลือกทหารในปีนี้ แต่พิษกำเริบเร็วขึ้น พักสักครู่ก่อนดีกว่า กระโดดขึ้นมา แมวดำตัวนี้ดูน่ารักดีทีเดียว เจ้าแมวน้อย เจ้าอยากให้ข้าลูบหัวเจ้าหรือไม่ เช่นนั้นข้าตามใจเจ้าก็แล้วกัน เจ้าแมวน้อย ข้าพาเจ้ากลับไปดีไหม แผนการสำเร็จ ใครน่ะ ชิ พอใจ ตัดจบ